สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาเสนอ Leofoto Tripod Carbon ขนาดเล็กนะครับ รุ่น แอล เอส สองสองสาม ซี น้ำหนักเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบสี่ กรัม รับน้ำหนักได้สูงสุด สิบ กิโลกรัม ความสูงปกติที่ยังไม่ยืดนะครับ จะอยู่ที่ สองร้อย มิลลิเมตร แล้วก็สูงสุดได้ถึง สามร้อยสิบ มิลลิเมตร แล้วก็เตี้ยสุดเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบห้า มิลลิเมตร เมื่อกางเตี้ยสุด ขาเนี่ยจะเป็นตัวล็อกแบบทวิชนะครับ แบบทวิช มีทั้งหมด สาม ท่อน สามท่อน ตัวด้านล่างเนี่ยสามารถหมุนออกได้นะครับ ตัวยาง สามารถเปลี่ยนเป็นตัวสไปร์ได้สำหรับเอาไว้ใช้ในพื้นประเภทหินอะไรเงี้ยครับ จะได้จิกเข้าไปที่ทรายหรือที่ดินได้ดีขึ้น ไม่ให้ลื่น โอเค แล้วก็ตัวล็อกเนี่ย ตัวล็อกสำหรับตัวปรับระดับเนี่ย จะปรับได้สามระดับ เป็นแบบ semi-auto นะครับ มันสามารถ semi-auto ล็อกได้คือหนึ่งเนี่ยจะล็อกเอง เราไม่ต้องมานั่งกด เราแค่ดึงครั้งแรกปึ๊บขึ้นมา เนี่ยจะปรับระดับไหนแล้วก็เลือกไป แค่นี้เอง ค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็ตัวด้านข้างเนี่ยจะมีสกรูที่เป็นหนึ่งต่อสี่สำหรับเอาไว้ใส่กับพวกอุปกรณ์เสริมบางอย่างนะครับ เช่นอาจจะเป็น Magic Arm เอาไว้ยึดจอหรือว่าอะไรเงี้ย ก็สามารถทำได้นะ ก็ด้านบนก็จะเป็นเมาส์ปกตินะครับ เป็นเมาส์ขนาดใหญ่ที่สำหรับใส่กับพวกหัวบอลขนาดใหญ่ได้นะครับ แล้วก็ถ้าจะซื้อมาเป็นรุ่นเล็ก อ่า เป็นไซส์หนึ่งต่อสี่อะไรเงี้ยก็ใส่ได้นะครับ วัสดุเนี่ยโดยด้านบนเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ซี เอ็น ซี อย่างดีครับ แข็งแรง ข้อดีอย่างหนึ่ง ตัวนี้สามารถถอดทำความสะอาดได้นะครับ เราสามารถถอดออกมาได้เลย ตัวนี้นะฮะแล้วก็ตัวนี้จะค่อนข้างแข็งแรง จะแตกหักยากนะครับ ทำความสะอาดได้ง่าย เวลาเราไปทรายเข้าหรือว่าอะไรเงี้ย ถอดทำความสะอาดเองได้เลย นะโอเค แล้วก็นี้จะเป็นตัวสไปร์ที่แถมมาให้ แถมมาในชุดเลยนะ แล้วก็มีกระเป๋ามาให้ด้วย ราคาเนี่ย จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ราคาหน้าร้านปกติ หาซื้อได้ที่หน้าร้านโฟโต้ไฟล์ทั่วไป หรือจะสั่งทางออนไลน์ก็ได้นะครับ ส่งได้ ในช่วงวิกฤตอย่างนี้ก็ส่งให้ได้ครับ ไม่มีปัญหา ก็ถือว่าเป็นขาตั้งกล้องที่น่าใช้รุ่นหนึ่งนะครับ เอาไว้ตั้งบนโต๊ะทำไลฟ์ทำรีวิวอะไรเงี้ยทั่วไป ใช้งานได้ดีครับ แล้วก็การรับประกันของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สิบ ปี ถือว่า ถ้าเทียบกับบางยี่ห้อก็พอๆกันเลยฮะ ไม่ ไม่ ไม่ได้ต่างกัน แล้วก็ เนื้องานหรืออะไรเงี้ยผมว่า อยู่ใน ระดับ ที่ดีเลยแหละ ระดับที่อยู่ในมาตรฐานที่ดีเลย เป็น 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 เป็นงานจีนที่ค่อนข้างดีมากนะครับ Leofoto ไม่น่าเกลียดเลย ซื้อไปครับ ลองดู คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณครับ